น้องนางอย่าลูกอุ้ยพระอาจารย์ก็ต้องป้อนข้าวเหนียวทุกครั้งนะคะ ถ้าอย่างนั้นจะไม่ยอมค่ะ <laughs> จกบาตรพระอาจารย์ตลอดเลยนะคะนั่งลงรับพรนะคะ คนสวยของแม่ ดูภูเขารับพรค่ะแม่แม่ FC ความน่ารักของเจ้าหมูอ้วนนะคะ ตัวเล็กเท่าประตูเลยนะคะอู้ดูลากขาแม่แม่ดูรอยลากขาค่ะ <laughs> เอ้ยคุณยายให้กินกล้วยยามเช้านะคะแม่แม่ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าวันเสาร์นะคะแม่แม่ FC ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ตอนนี้ก็เช้ามากเลยน่าจะ เกือบจะ6 โมงเช้าแล้วแหละนะคะ <laughs> จอดทุกสถานีนะคะแม่แม่กว่าจะไปถึงนะคะ วันนี้น้องนางกำลังจะเดินทางไปทำบุญตักบาตรนะคะ พอดี พระอาจารย์ท่านไม่ได้ผ่านหน้าบ้านเรานะคะ แม่แม่ ก็ขอคุณพ่อคุณแม่ FC ร่วมอนุโมทนาบุญกับลูกนางด้วยนะคะ ตอนเช้าเนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำให้ลูกนางจะเปื้อนๆหน่อยเพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่ค่ะแม่แม่เช้ามาวันนี้อากาศเย็นค่ะ เมื่อวานร้อนมาก <laughs> วันนี้เย็นเลยนะคะ น้องนางไม่ใช่ของเราลูก ไม่กินไม่กิน <laughs> ไปนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ร้อนวันนี้กลับมาเย็นนะคะแม่แม่ก็ คาดเดาคาดการสภาพอากาศไม่ได้เลยนะคะ อะไรคะ ฮะ อ้าวไม่ทันพระเหรอคะ ลัดซ้ายไปเลยไหม แม่แม่สรุปว่าไม่ทันพระอาจารย์ท่านค่ะ <laughs> เลทไปนิดนึงคุณย่าว่าท่านน่าจะไป ยังไม่ถึงไหนไกลนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ <laughs> วันนี้ก็มาแวะร้านยายก่อน คุณยายขาอ่อนลงแล้วดูลากขา นั่งรอนั่งรอพ่อจ๋าให้น้องนั่งรอค่ะน้องนั่งรอน้องนั่งรอค่ะโอ้โอ้โอ้ไม่รู้จะนั่งหรือจะทำยังไงดีคุณยายขาหิวเหลือเกินค่ะ โอ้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 ยแตงโมก็อยู่ข้างหน้าด้วยผูกบัวสวยมาด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คุณยายไม่ให้ก็ไม่เปิดประตูให้นะคะ โอ้โห ไม่ยอมออกจากหน้าประตูเลยค่ะแม่แม่ตัวเล็กเท่าประตูเลยนะคะอู้ดูลากขาแม่แม่ดูรอยลากขาค่ะ <laughs> เอ้ยคุณยายให้กินกล้วยยามเช้านะคะแม่แม่ FC ปลอบใจที่เด็กน้อยคนนี้ ไม่ทันพระอาจารย์ท่านนะคะ <laughs> ดูท่ากินกล้วยค่ะแม่แม่ ดูสิคะ เอ็นดูเจ้าตัวน้อยมากเลยนะคะ คิดว่ามาเร็วแล้วแต่ว่า เมื่อกี้มัวแต่ปัดเนื้อปัดตัวให้ลูกนางนะคะแม่ๆโอเค พอแล้วลูกพอแล้ว เดี๋ยวแม่จะซื้อกับข้าวไปด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ คอยแม่หน่อยนะคะ <laughs> โอ้ยเอ็นดูจังเลยเจ้าตัวน้อย ผูกโบมาอย่างสวยเลยนะคะแม่ๆไม่ทันพระท่านค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นค่ะแม่ๆนู่นค่ะ ทันเหรอ อุ๊ยหมา ตาอ้วนบอกว่าไป เตรียมตัวรัดพระอาจารย์ท่านทางนั้นจะทันไหมอ่ะตาอ้วน ตอนนี้ขออนุญาตปิดเสียงนะคะแม่ๆพอดีว่า เป็นเสียงเพลงนะคะกลัวจะติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะนี่ลูกนางก็มาลัดอีกหนึ่งซอยนะคะมารอพระอาจารย์เพราะว่าเราก็ตั้งใจจะตักบาตรแล้วโชคดีที่ยังทันพระอาจารย์อยู่อีกซอยหนึ่งนะคะก็นี่ค่ะถูจากับกาบนะคะทำบุญตักบาตรเนาะค่ะ แล้วน้องก็นั่งลงเลยนะคะแม่ๆ <laughs> เอ็นดูความเจ้าหมูน้อยมากเลยก็ทำบุญตักบาตรในวันนี้นะคะก็ ขอคุณพ่อคุณแม่ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับน้องอ้วนด้วยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC น้องมินนี่ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเปิดบาตรพระอาจารย์ตลอดเลยค่ะแม่ๆ <laughs> จะกำหนึ่งก็ยังดีนะคะงับ นะคะก็ ให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยนะคะแม่ๆขอบพระคุณที่ทุกๆท่านติดตามและให้กำลังใจน้องอ้วนนะคะรับพรพร้อมกันค่ะ แม่ๆค่ะอันนี้ก็มาต่อกันอีกนะคะตอนนี้ก็กำลังพาลูกนางเดินทางกลับบ้านนะคะพอดีว่า น้องนิก เขาเรียกว่ายังไงกลัวลิขสิทธิ์นะคะก็เลยเป็นภาคเอาดีกว่าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านแบบสบายๆชิลๆนะคะ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะดีค่ะเย็น เย็นๆนะคะเย็นๆดีสำหรับลูกนางด้วยอากาศไม่ร้อนเนาะค่ะแม่ๆนี่ ไปกันเลยค่ะ
เอา สายก้นสายก้นโชว์น้องหมาแล้วดูน้องหมา
เอา เจอน้องหมาค่ะแม่ๆดูค่ะ
น้องหมาวิ่งหนีแล้วลูกน้องหมากลัวแล้ว
เมื่อกี้จะให้เขาส่ายก้นนะคะเวลาเจอน้องหมาจะได้ให้เขาไม่กลัวแต่ว่า
อันนี้จะไม่สายก้นโชว์แล้วนะจะไปจัดการเขาแล้วนะคะเนี่ย
เราก็ทำทุกวิถีทางแล้วค่ะแม่ๆไม่ว่าจะให้เขารักกันเอาน้องหมามาอยู่ด้วยเลี้ยงน้องหมาด้วยอยู่ใกล้กันยังไงคือ
แม่แม่คะ เราลองทุกวิถีทางแล้วนะคะให้ลูกนางเนี่ยเขา
เหมือนคนเราเคมีมันไม่ตรงกันคนไม่ถูกโฉลกกันอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆเขาก็
เป็น มิตรรักแฟนเพลงกับน้องหมานะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีกับน้องหมาแต่ว่า
ไม่ค่อยถูกกันกับน้องหมาสักเท่าไหร่เลยนะคะพยายามทุกทางแล้วก็
เขาก็ไม่ชอบเลยนะคะแม่แม่ก็
ผลสรุปก็ออกมาเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะว่าลูกนางเขาไม่
เป็นอันว่าเข้าใจตรงกันว่า
เราก็พยายามแล้วแต่ว่าเขา
เขาเรียกยังไงไม่
เหมือนเคมีไม่ตรงกันเหมือนคนไม่ถูกชะตากันจริงสินะคะแม่ๆ
happy เวลาเจอน้องหมาจริงๆนะคะก็ หลังจากนี้เรารู้แล้วเราก็
นะคะแล้วทีนี้เขาก็
save ทั้งลูกนางทั้งน้องหมาเนาะแม่ๆเวลาเจอน้องหมาก็
ไม่สุขอารมณ์ไม่มีความสุขทุกครั้งที่เจอกันกับน้องหมานะคะ
save ลูกเรา save น้องหมานะคะทุกคนก็ต่างรักชีวิตด้วยกันทั้งนั้นนะคะน้องนิกก็เข้าใจเลยนะคะ
ก็เลยว่าอ่ะไม่เป็นไรเราก็ไม่บังคับเขาเนาะค่ะแม่ๆ
น้องช้างแต่ละเชือกก็นิสัยไม่เหมือนกันบางเชือกก็รักน้องหมาบางเชือกก็ไม่รักนะคะแม่ๆเหมือนคนเราเลยบางเชือก
ไม่บังคับเขานะคะคือคนเรามันไม่ชอบทำยังไงมันก็ไม่ชอบเนาะค่ะแม่ๆ ก็เลยว่า อ่ะ
ไม่ชอบน้องหมาโอ๊ยขออภัยค่ะบางคนไม่ชอบน้องหมาบางคนรักน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร ก็ขอแค่เขาไม่ ทำร้ายซึ่งกันและกันก็พอเนาะค่ะเรา
ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลที่สามารถชอบหรือไม่ชอบก็ได้เนาะค่ะแม่ๆนี่ก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ
รู้ว่าเขาไม่ชอบกันเราก็ ต้องค่อยๆ save กันไว้หน่อยเพราะว่า ใครทุกคนก็รักชีวิตกันด้วยกันทั้งนั้นเนาะแม่
ไปหาพ่อแสนกันพ่อแสนก็ตกมันหนักอยากพามาทำกิจกรรมกับลูกมากแต่ว่าก็
FC ขานะคะ เวลาน้องนางเจอน้องหมาน้องเล็กก็จะค่อนข้างที่จะ save หน่อยเพราะว่า
ยังมาไม่ได้นะคะแม่ๆยังมาไม่ได้ยังไม่กล้าพาออกไปไหนเพราะตอนนี้ตกมันหนักมากเลย
ก็รักทั้งน้องหมารักทั้งน้องนางเนาะแม่ๆนะคะ
<laughs> ถ้าพาออกมาก็
ไปกันค่ะพ่อแสนคอยแล้วพ่อแสนก็ยังตกมันอยู่หนั่กมากเลยยังมาทำกิจกรรมกับลูกนางยังไม่ได้นะคะแม่ๆ
ไม เป็นผลดีต่อใครนะคะแม่ๆก็เลยว่าเดี๋ยวเราเอาเวลาเขาปลอดภัย
เพราะว่า
ต่อ
อาการตกมันนี้ค่อนข้างที่จะ
ทุกๆคน นะคะต่อทุกๆคนตอนนี้ก็ตกมันก็อยู่บ้านก่อนเนาะค่ะแม่ๆ
รุนแรงมากพอสมควรเลยนะคะ
พาลูกนางมาทำกิจกรรมคนเดียวก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะได้หัดลูกนางด้วยนะคะ
ก็เลย ให้พ่อแสนอยู่ที่บ้านก่อนดีกว่านะคะ เขาจะหายตกมันนู่นแหละค่ะช่วงกลางปีหน้านะคะ
ให้เขาคุ้นชิน หลังจากที่กลับมาจากงานช้างน้อยมากเลยที่เวลาเดินออกจากบ้านเราจะสวมใส่โซ่ให้กับเขาเพราะว่า
ก็ ยิงยาวเลยค่ะ <laughs> ยิงยาวเลยนะคะแม่ๆ
ก็มั่นใจในตัวลูกขึ้นมาหลายระดับเลยนะคะแม่ๆ
หิวหญ้าบ่ลูก
ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้
โอ้ยหิวหญ้า พ่อจ๋าต้องเร่งตัดหญ้าเยอะๆแล้วนะคะเนี่ย
น้องอ้วนด้วยนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านก็จะเห็นถึงพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นของอ้วนนะคะ
ว่าลูกสาวหิวหญ้าแล้วอุ้ยแม่ๆค่ะ ยอดกฐินงามๆแบบนี้นะคะน่าจะได้กินกับอันหอยนางรมนะคะ
อันนี้น้องนิกถ่ายยอดกฐินนะคะแม่ๆเห็นแล้วอยากกินหอยนางรมนะคะ น้ำจิ้มพริกเผาแซ่บๆนะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะเป็นคือตาสีแซ่บเนาะค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตพ่อแสนกันด้วยนะคะไปค่ะ
พ่อแสนสุขกับลูกนางกันต่อนะคะไปค่ะ
ทีนี้ก็แวบกลับมาที่พ่อแสนสักแวบหนึ่งนะคะแม่แม่ FC ก็ เขาค่อนข้างที่จะ <laughs> หนักหน่วงพอสมควรเลยนะคะดูบริเวณอวัยวะเพศนะคะแม่ๆซึ่ง ที่เราเรียกกันว่าลึงเนาะค่ะไหลหยดป๊อกป๊อกป๊อกเหมือนน้ำฉี่แต่ว่าไม่ได้ฉี่เล็ดนะคะแม่ๆเป็นน้ำมันตกมันที่ไหลบริเวณอวัยวะนะคะซึ่ง แสดงให้เราเห็นว่าหนักหน่วงมากเลยพอสมควรเลยนะคะณตอนนี้ส่วนหมูอ้วนก็อาบน้ำแล้วแล้วก็ตีลังกาแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เด็กๆรอหญ้าจากพ่อจ๋านะคะพ่อจ๋าเขากำลังไปตัดหญ้านะคะแม่ๆ นี่ก็เกือบจะ7 โมงแล้วล่ะค่ะพระอาทิตย์ก็ขึ้นบ้างแล้วนะคะน้องนิกก็มัวแต่ล้างขวดนมให้น้องพราวนะคะแม่ๆว่าจะมาถ่ายต่อเมื่อกี้ก็กลัวจะสายนะคะ คลิปวิดีโอวันนี้อาจจะมีตัดไปบางช่วงบางตอนตัดเสียงออกนะคะแม่ๆเพราะว่าตอนน้องนิกถ่ายวิดีโอเนี่ยมีเสียงเพลงเข้ามานะคะกลัวจะติดลิขสิทธิ์บางทีก็อาจจะลบไม่หมดติดไม่ติดก็รอลุ้นกันเนาะแม่ๆค่ะเพราะว่า ช่วงที่เราถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเปิดเพลงนะคะ นอนอ้วน ดูน้องอ้วนๆค่ะ น้องนิกไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆค่ะแม่ๆเพราะว่า พ่อแสนสุขเขาไม่ค่อย อารมณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะก็เอาแบบห่างๆอย่าห่วงๆแล้วกันเนาะค่ะเดี๋ยวรอผู้ใด เดี๋ยวรอตาอ้วนมาเดี๋ยวเราค่อย ขยับเข้าไปได้ใกล้กว่านี้นะคะอันนี้ก็ เอาแบบไกลๆหน่อยแล้วกันค่ะแม่ๆ save เรา save เขาเนาะค่ะเขาก็ไม่ได้อยากทำอะไรเราหรอกเราก็ต้องรู้จุดที่เรายืนและเราปลอดภัยนะคะ แม่ๆท่านใดมีวิธีการจัดการนกพิราบบ้างคะคือเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะที่บ้านไม่ได้มีของกินอะไรเยอะเลยแต่มาเยอะมากนะคะคือน้องนิกเป็นห่วงสุขภาพทั้งน้องพราวทั้งลูกๆนะคะเพราะว่า คืออย่างที่ทุกท่านทราบกันไอ้อึของนกพิราบอะค่ะมันเป็นเชื้อโรคอะเนาะแม่ๆ FC ค่ะไอ้เราก็แบบถ้าอึเขาไม่เป็นเชื้อโรคไม่อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้รังเกียจเขาหรอกนะคะแม่ๆรักสัตว์เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละนะคะแต่ว่า เฮ้ยกลัวลูกจะไม่สบายเนาะบางทีเขามา อึไว้เป็นนู่นนี่นั่นเป็นเชื้อไวรัสเป็นอะไรเนาะแม่ๆค่ะเราก็มองไม่เห็นนะคะ ท่านใดมีวิธีการจัดการที่ปลอดภัยกับเราทุกคนบอกน้องนิกหน่อยนะคะแนะนำได้นะคะแม่ๆคือ ตอนนี้น่ะหนักหน่วงมากเลยเป็นช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ แบบ จักมาแต่ทั้งไหนนะคะหลายหลายค่ะ เยอะทุกวันเลยนะคะแถวแถวละแวกบ้านน้องนิกนี่เต็มทุกบ้านดูค่ะ บ้านคุณย่าข้างหน้าก็เต็มดูค่ะเกาะเต็มอันหลังคาบ้านเพิ่นนะคะ บ้านหนูก็เยอะค่ะมาแกะมากินอะไรในอึดๆลูกนางอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆเยอะเลยนะคะ โอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่ๆฝากทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ